กำลังถูกจับตามองอย่างมากในตอนนี้ที่มีดราม่าออกมาให้เห็นกันสำหรับเรื่องราวของนางเอกสาวพิมพิมประภา หลังจากที่คุณแม่ได้ออกมาโพสต์เดือดกลางโซเชียล มีใจความว่าขอดู statement มาโชว์หน่อยนะ ที่ให้สำว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาท นี่อะไร ตอนไหนขอดูหน่อย ถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชม นอกจากนี้คุณแม่ยังได้โพสต์เอาไว้อีกว่า ฉันอโหสิกรรมให้ทุกอย่างทุกการกระทำกรรมใครกรรมมัน ชดใช้กันให้หมดชาตินี้พอ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราไม่เจอกัน มองกันไม่เห็นอีกเลย ล่าสุดนางเอกสาวของเรานะคะ มาออกงานอีเวนต์นะคะ และจะมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง ไปฟังจากปากของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
เสียใจ
เสียใจ
พิมกับน้องแล้วก็ป๊าก็ หาทางออกกันอยู่ ก็ต้องบอกตรงๆว่า มันยากมากสำหรับพิมจริงๆสำหรับพิมอะพิมพิมมองว่าครอบครัวครอบครัวพิมก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่งที่ เราก็ใช้ชีวิตกันปกติเลยเราก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขกันมาตลอด ตั้งแต่เด็กคือป๊าป๊ามามาก็เลี้ยงดูพิมอย่างดี แล้วก็
อืม
พิมก็เป็นลูกที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่
อืม
มาตั้งแต่เด็ก ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะคือ
อืม
คือพิม พิมค่อนข้างที่จะมั่นใจในทุกอย่างที่พิมพูดและทุกอย่างที่เราทำเพราะพิมมั่นใจว่า
อืม
พิมเองก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ในฐานะลูกคนหนึ่งแหละ ก็ พิมเคารพการตัดสินใจของแม่ค่ะ แล้วก็อยาก ขอร้องทุกๆคนที่ดูอยู่อย่า คือหนูเห็นคอมเมนต์บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลย จริงๆพิมไม่ได้คุยกับแม่มาสักพักแล้วค่ะ
อืม
ทั้งพิมทั้งน้องทั้งป๊าก็ยังไม่ได้มีใครได้คุยกับแม่เลย
อืม
พิมพูดได้แค่ว่า
พูดทั้งน้องอะไรทุกอย่าง
พิมไม่มีความจำเป็นที่ต้องโกหกอะไรเลยอะค่ะ
อืม
พิมก็แค่เล่าประสบการณ์ชีวิตอันหนึ่ง ซึ่งพิมมองว่ามันอาจจะเป็น ประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คนได้แค่นั้นเอง
ไหม
คือในส่วนของเรื่องงานแต่งอะค่ะ จริงๆน้องสาวคนกลางของพิมกำลังจะมีงานแต่งเร็วๆนี้
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องเนี้ยพิมขอโทษจริงๆที่พิมขอไม่ไม่พูดถึง detail เพราะว่า
อ่าได้ได้ได้
มันมันเกี่ยวกับน้องสาวพิมที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการเลยอะไรเงี้ยไม่อยากไม่อยากเอาเขาเข้ามา
อือฮะ
อยู่อยู่ด้วยในในเรื่องนี้ เป็นห่วงความรู้สึกทุกคนในบ้านเลยค่ะ สักวันหนึ่งข่าวนี้มันก็จะหายไป
เออแต่มัน
แต่มันจะอยู่ในใจพิมกับน้องไปตลอดชีวิตอะ
ตอน
พิมก็เลยรู้สึกว่า เออ ไม่อยากให้มันอยู่นาน
อืม